สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาข้อมูลการตรวจสอบทางด้านการเงิน บัญชีและพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเผยแพร่โดยกองตรวจสอบระบบการเงินและบัญชีท้องถิ่น เขาได้มีการตรวจสอบการปฏิบัติงานที่ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะครับ ของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายประเด็นนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชน ข้อตรวจพบที่เป็นข้อบกพร่องนะครับ หนึ่งก็คือผลรวมบัญชี เงินฝากธนาคาร เงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชน และบัญชีลูกหนี้เงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยไม่ตรงกันกับบัญชีเงินรับฝากเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชน สอง บันทึกดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร เงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชน เป็นเงินรับฝากเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนระยะสั้น ระเบียบกฎหมายหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องนะครับ หนึ่ง หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสี่ ทับว สองหกศูนย์แปด ลงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการบันทึกบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิ่งที่ส่งมาด้วย หนึ่ง คู่มือการบันทึกบัญชีในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ อี แอล เอ เอส ข้อ เก้า เงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชน เก้าจุดหนึ่ง กรณีได้รับเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนจากหน่วยงานของรัฐ เดบิต เงินฝากที่สถาบันการเงิน เงินฝากที่สถาบันการเงินวงเล็บระบุประเภทบัญชีเงินฝาก เครดิต เงินรับฝากเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนระยะยาว นะครับ ข้อ เก้าจุดสอง กรณีได้รับดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารของเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชน ด้านเดบิต เงินฝากที่สถาบันการเงินระบบประเภทบัญชีเงินฝาก เครดิต เงินรับฝากเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนดอกเบี้ย นะครับ นี่การในการบันทึกบัญชีนะครับ ข้อ สอง แนวทางการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมอาชีพของสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ตามหนังสือกรมการปกครองด่วนที่สุดที่มท ศูนย์สามหนึ่งแปด ทับว สองเก้าเก้าเก้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ นี่เป็น ข้อตรวจพบ การปฏิบัติไม่ถูกต้องในเรื่องของเงินทุนโครงการเศรษฐกิจชุมชนนะครับ